จัดใหญ่จัดเต็มทุกๆปีครับสำหรับคุณบอลสมเกียรติทวีสิทธิ์ประธานชมรมส่งเสริมพัฒนาเยาวชนและนักธุรกิจไทยสู่สากลและผู้บริหารบริษัท GYB Entertainment ร่วมกับนิตยสาร Talent Kids and Teen ครบรอบ ห้า ปีภายใต้การดูแลของสถาบัน The Star Model Thailand ร่วมจัดงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติสุดยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติ The World Highest Award สองพันยี่สิบสาม ที่ศูนย์การค้า Paradise Place โดยภายในงานมีศิลปินดาราชื่อดังที่เดินทางมาร่วมรับรางวัลอย่างมากมาย อาทิเต้ยจรินพร พิมพิมประภา ก๊อฟอนุวัฒน์ โกโก้กอกกร แพรรี่ไพวัน เจสสิก้าสมปอง ตังเมเมทาวี ตะวันนวินวิทย์ มิ้นท์วลันลักษณ์ เติร์กคหบดี ศิลปินวงนิวคันทรี และอีกมากมายครับ
ครับผมก็อยากแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่ได้รับรางวัลนะครับ นักแสดงหน้าใหม่แล้วก็นักแสดงมากฝีมือแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับคุณแพรรี่นะครับ
นักแสดงหน้าใหม่
ครับ <laughs> โอเคครับครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่ได้รางวัล
โอ้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นในวันนึงเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการทำงานไม่ว่าจะในฐานะอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านักแสดงตามตามสาขารางวัลที่ได้รับค่ะ
ครับผมน้องเจสนะครับ
ก็อันนี้เป็นรางวัลแรกนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะ ก็อย่างที่พี่แพรรี่บอกนะคะ มันเป็นแบบแรงใจแรงผลักดันละกันเนาะสำหรับรางวัลวันนี้นะคะ ก็เป็นรางวัลสมทบหญิงนะคะ ก็ขอบคุณทางพี่บอลแล้วก็ทางผู้จัดงานทุกๆท่านมากๆค่ะ
ครับผมก็ เป็นตัวแทนจาก Time for The Series นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ ทั้งสองรางวัลเลยนะครับ ที่พวกเราได้รางวัลที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นรางวัลที่เรานะเป็นกำลังใจให้เราในการทำงานรวมถึงพัฒนาตัวพวกเราเองนะครับ ให้เก่งแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นครับผมขอบคุณครับ
ผมก็ขอบคุณรางวัลนะครับ ก็เป็นเกียรติมากเลยครับ ที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ก็ได้มาสร้างสีสันครับได้ได้ร้องเพลงได้สร้างสีสันในงานนี้ด้วย
ใช่ก็เขามาทีมทีม Black นะครับ เราก็ฝากทีม White ด้วยครับผมทำผ่านเวลา The Series นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ตามไหนครับซีรีส์
รับบทเป็นเจ๊เปียกนะคะ แล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างไม่สอดคล้องกับกับวิถีชีวิตของความเป็นจริงเท่าไหร่เลย
ตัวจริงใช่ไหมคะ
เราก็ต้องแบบเอ๊ะ
ใช่เหรอ
เจ๊ตัวเจ๊ที่เขาอยู่ในบาร์โฮสเขาต้องยังไงเบอร์ไหน เออมัน มันท้าทายมันท้าทายแล้วเราไม่เคยไปที่แบบนี้
เราไม่เคยไปเนาะ
แต่ในแต่ในบางโฮสดุมากเลยนะครับ
ถือว่าถือว่า ถือว่าถือ
อย่า spoil อย่า spoil อย่า spoil
ถือว่าเป็นความท้าทายที่อยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้แล้วแสดงคือน้องๆคือเก่งทุกคน
ขอบคุณครับอ่าน้องเจนรับบทเป็นอะไรครับ
เลิศ ค่ะ
ก็สำหรับเจสรับบทเป็นนีนี่นะคะ ก็ร้ายเหมือนที่เคยเป็นและเสมอไปนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จะมีการฉีก character ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องของแบบอารมณ์ไม่นิ่งนู่นนั่นนี่อะไรใดๆ แต่ว่าขอ spoil แค่นี้พอค่ะ ที่เหลือเก็บไว้ติดตามกันในไทม์ผ่านเวลานะคะ
ต้องดูเท่านั้น
ครับวันนี้รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ยินดีกับทุกรางวัลที่ได้รับรางวัลนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ครับปกติเอ่อปีนี้เป็นปีที่ ห้า แล้วนะครับ ก็คือจัดในนามชมรมนะครับ ก็คือเล็งเห็นความสำคัญของอยากให้กำลังใจทุกสาขาอาชีพอะครับแม้กระทั่งเยาวชนนะครับ องค์กรสินค้าแล้วก็เอ่อ ดารานักแสดงครับ สาขานะครับ ก็เพิ่มสาขาศิลปินครับ แล้วก็เกี่ยวกับซีรีส์วายเลยครับครับผม ทาง จี วาย บี ร่วมมือกับเอ่อทาง เอ็ม โฟร์ นะครับ ก็คือผลิตซีรีส์ Time the Series นะครับ หรือ Time ผ่านเวลาครับผม
ก็เรื่อง Time the Series นะครับจริงๆเราก็ได้มีการบวงสรวงนะครับไปคร่าวๆแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาอัปเดตกันว่า Time the Series เราใกล้ปิดกล้องแล้วครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ใน process ของการตัดต่อ แล้วก็เชื่อว่าช่วงต้นปีหน้าเนี่ยทุกคนจะได้เห็นผลงานของน้องๆแน่นอน เรื่อง Time the Series นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าความพิเศษของมันเนี่ยนอกเหนือจากเป็นซีรีส์วายที่มาจากนิยายแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต ซึ่งธีมเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นที่สำคัญเป็นอีกครั้งที่เติร์กกลับมาทำละครหรือว่าซีรีส์แนวดราม่าแอคชั่นนะครับก็เรื่องราวเป็นยังไงเนี่ยให้นักแสดงนำของเราเนี่ยเล่าดีกว่า
ครับผมสวัสดีครับผมจิมมี่นะครับผมรับบทเป็นต้าแล้วก็โฟมนะครับก็ในเรื่องของ Time the Series นะครับผมจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการย้อนเวลานะครับผมของตัวผมเองก็คือโฟมเนี่ยย้อนเวลากลับไปเป็นต้าเพื่อช่วยเหลือคนรักที่ตายจากไปนั่นก็คือคริสนั่นเองครับผมซึ่งในช่วงเวลาที่เราย้อนไปเนี่ยเราก็จะพบเจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตกลางคืนนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ว่าบาร์โฮสอ่าแล้วก็จะมีการมีแนวแอคชั่นเนาะอย่างที่พี่เติร์กบอกครับมีความผสมผสานเข้ามาด้วย
ใช่
แล้วก็มีเรื่องของวงการบันเทิงเบื้องหลัง แล้วก็มี comedy นะครับผม
comedy ด้วยครับสวัสดีครับผมแชมป์นะครับแล้วก็เป็นคิดนะครับในเรื่องก็จะมีครบทุกรสชาติเลยครับของเราก็จะเป็นแบบแนวดราม่าแนวแอคชั่น comedy ก็มีเนาะอืมแนว love love scene อ่า love scene ก็มีครับครบครับ
ซี่ก็มีอ่าครบครับ
ก็จริงๆก็ค่อนข้างสนุกสนานนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าน้องเนี่ยหลายๆคนยังเป็นนักแสดงใหม่
ใช่ครับ
แต่ว่ามีการพัฒนาการที่ที่ดี แล้วทุกคนอยู่กันสนิทสนมจริง ใช้เวลาเวิร์กช็อปเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นปีเลย ที่เขามีเวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับเขาก็เลยสนุกสนานแล้วพอเล่นออกมาเล่นแล้วเราเชื่อ เล่นเราเชื่อว่าเขาเป็น character อะไรจริงๆที่สำคัญหลายๆคนเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้ชิมลาง ฉากแอคชั่นเราก็ต้องมา train กันใหม่แต่ละคนว่าท่าชกท่าอะไรเขาอาจจะยังไม่ถูกต้องเราก็ค่อยๆค่อยๆปรับกันไปนะครับแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่อยู่ในเรื่องของ Time the Series คือชีวิตของบาร์โฮส
ใช่ครับ
เรื่องนี้จะเป็นการโชว์ให้เห็นว่าน้องๆที่ใช้ชีวิตในบาร์โฮสเนี่ยที่เขาต้องสู้ชีวิตต้องต้องการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นดาวในบาร์โฮสเนี่ยมันมีการแข่งขันอะไรยังไงบ้าง ซึ่งน้องๆทุกคนเนี่ยได้แอบทำ research มากันแล้วฮะก็เลยว่าก็เลยไม่รู้ว่าไป research ที่ไหนแอบไปกันเอง หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาเป็นว่าก็ทุกคนก็น่ารักนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทีมนักแสดงทีมนี้เนี่ยน่าจะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ แน่นอนฮะแน่นอนเลยฮะ
แน่นอนครับแน่นอน
อย่างอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องที่เกี่ยวกับบาร์โฮสนะครับ ทีเนี้ยจากก่อนหน้านี้ M-Flow เวลาเราทำซีรีส์เนี่ยอาจจะเป็นซีรีส์วายแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กสดใสแบบไอหลงไหนนะครับ แต่มาเรื่องไทม์เนี่ยเรารู้สึกว่า <laughs> ด้วยเรื่องที่มันมีความเป็นแอคชั่นดุดันแล้วเนี่ยบอกเลยครับว่า เอ็น ซี เราดุดันไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนรอบนี้อ่า
ครับ สวัสดีครับ ผมบาสการันรับบทเป็นปาร์คนะครับอ่าก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ฝากติดตามไทม์ผ่านเวลา The Series ด้วยนะครับ นอกจากพวกเรานักแสดงนะครับ จะตั้งใจแล้วเนี่ย ก็ยังมีทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่คอยทำงานอย่างเต็มที่เหมือนกัน ก็เลยอยากจะฝากเรื่องไทม์ผ่านเวลา The Series ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพชรนะครับ รับบทเป็นบิวครับ ก็ อย่างที่พี่เติร์กบอกไปนะครับ ว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราหลาย ๆ คนเลยครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่องแรกของพวกเรานะครับไทม์ผ่านเวลา The Series นะครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ รับบทเป็นหมอเทียนทศครับ อยากจะบอกว่าใครที่ดูขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เราดีใจมากๆ เพราะว่าซีรีส์ของเราคุณภาพจริงๆครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณมากๆครับ
อะตอมครับอะตอมปิยวัฒน์รับบทเป็นลิตเติ้ลครับ ก็ Time The Series ของเรา พวกพี่ๆเขาก็จะแบบว่าเป็นแนว ผู้ใหญ่หน่อย เราก็จะมา part เด็กหน่อยอะไรอย่างนี้ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใจ
นะฮะ สวัสดีครับ ผมแจมพีรพัฒน์นะครับ รับบทเป็นกองทัพเป็นน้องชายของคุณหมอเทียนทศนะครับผม ก็อย่างที่อาตอมหรือว่าลิตเติ้ลได้พูดไปนะครับว่า เรื่องราวของคู่ของพี่ๆเนี่ยก็จะ ออกไปทางดูเด็ดเผ็ดมันนิดนึง ส่วนน้องๆเนี่ยก็จะมันทางน่ารักน่ารักหน่อย ยังไงก็ฝากติดตามทาง The Series ของพวกเราด้วยนะครับ
แอบกระซิบนิดนึงฮะ นอกเหนือจากทีมน้องๆ นักแสดงที่อยู่กับผมในวันนี้แล้วเนี่ย ยังมีนักแสดงอีกหลาย ๆ ท่านที่น่าจับตามาร่วมเรื่องนี้ด้วยนะครับ มีพี่โก้เฮียรศักดิ์นะครับ พี่อ้วนรีเทิร์นนะครับผม แล้วก็แพรรี่ไพวันบอกเลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยยกทัพมาเข้มข้นกลมกล่อมแน่นอนฝากด้วยครับ
ผมวันนี้ก็ยินดีกับทุกรางวัลอีกครั้งหนึ่งอะครับ ก็คือโดยปกติอะชมรมอาจจะจัดปีละครั้งอยู่แล้วนะครับ ก็คือประมาณเดือนสิงหาคมทุกปีครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ